สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับลำโพง คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นลำโพง SoundBar นะครับผม นี่เลยนะครับ รุ่น Desktop Speaker Smart Wireless นะครับ เป็นลำโพงคอมนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าด้านในเป็นยังไง สั่งมานะครับ ราคา ไม่แพงนะครับผม ราคาอยู่ที่ 125 บาทนะ ตอนสั่งมา ราคาก็จะขึ้นลงตาม โอกาสนะครับ แกะมาก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีตัวลำโพงนะครับ แบบนี้ เป็นสีดำนะ สีดำ สีดำ นี่เลยครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี2ด้านนะครับ ตรงนี้เป็น volume นะครับสำหรับเร่ง ความดังนะครับ เร่งเสียงลดเสียงนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้ ด้านหลังก็จะเป็น มีรู สำหรับระบายเสียง ซับนะครับวูฟเฟอร์ออกมานะครับ ก็จะเป็นสายแจ็คนะครับ สาย USB ตัวหนึ่งแล้วก็สายแจ็ค 3.5 นะครับ แบบนี้ สายนี้แล้วก็ไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่า สามารถใช้หัวชาร์จโทรศัพท์เสียบแล้วก็ไปเสียบปลั๊ก เพื่อจะเปิดลำโพงได้เลยนะครับผม หรือใครอยากจะใช้แบบต่อบลูทูธไม่อยากเสียบแจ็ค แล้วก็หาตัวเชื่อมบลูทูธมาเสียบตรงนี้ แล้วก็สามารถ เชื่อมบลูทูธกับมือถือของเราได้เลยนะครับผม โอเคเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร มาฟังเสียงกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าคอมก็แล้วกันนะครับ ก็จะวางไว้ ประมาณนี้ก็แล้วกัน แจ็คตัวนี้ผมก็จะเสียบเข้านะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เสียบเข้านะครับ พอเราเสียบเข้าแล้วไฟ ตรง volume ตรงนี้ก็จะติดนะครับ แจ็คนี้แล้วก็เสียบเข้ากับคอมได้เลยนะครับ รูหูฟัง เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟก็จะติดประมาณนี้ โอเค ลองเปิดเสียงฟังกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่คือเสียง ดังสุดแล้วนะครับ อยู่ที่เราจะเร่งวอลลุ่มตรงคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือวอลลุ่มในคอมสุดเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สุดนะครับลองฟังดู ความแรงสุดก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าแนะนำไม่ต้องเปิดสุดก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวลำโพงมันจะแตกก่อนนะครับ แล้วก็ฟังพอประมาณนะครับ เนี่ย ระดับเสียงประมาณนี้กำลังพอดีนะครับ โอเคครับประมาณนี้ระดับเสียงนะครับเดี๋ยวลองเปิด sound ลายพิณสักหน่อยนะครับ โอเคครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าดังโอเคเลยนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับสำหรับลำโพงคอมตัวนี้นะครับ จะเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์หรือว่าไปใช้เปิดเพลง ก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับในเว็บ นะครับต่างๆ ลาซาด้า หรือว่า Shopee ต่างๆ ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 100 บาท 120 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ